สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่วิดีโอ training การเรียนรู้การเขียนโปรแกรมด้วยภาษา PHP นะครับ สำหรับขั้นตอนนี้ครับเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการ ทำงานกับ Database บน MySQL นะครับด้วยภาษา PHP สำหรับขั้นตอนนี้ครับเราก็จะมาทำการเริ่มเรียนรู้การเลือกฐานข้อมูลนะครับ ซึ่งมีอยู่บน Database Server MySQL ของเรานะครับ ขั้นตอนที่แล้วครับเราได้มีการเรียนรู้การติดต่อกับฐานข้อมูลนะครับ MySQL database ด้วยการใช้งานฟังก์ชันสำหรับการติดต่อกับฐานข้อมูลก็คือ MySQL Connect ในขั้นตอนนี้ครับเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการเลือกการใช้งาน Database นะครับ กรณีที่ MySQL Database Server ของเรามี Database หลายตัวนะครับ เราก็จำเป็นที่จะต้องระบุนะครับ ว่าเราต้องการที่จะทำงานกับ Database ตัวไหน ด้วยการเรียกใช้งานฟังก์ชันการเลือกฐานข้อมูลที่เราต้องการนะครับ ด้วยการใช้งานคำสั่ง mysql select db นั่นเอง ผมทำการเปิดโปรแกรม Edit Plus นะครับ ในขั้นตอนที่แล้วครับ เราได้มีการเขียน source file นะครับ ไว้ในไฟล์ที่ชื่อว่า test mysql connect.php นะครับ ซึ่งเราก็มีการระบุรายละเอียดนะครับ ในส่วนของชื่อของเซิร์ฟเวอร์ที่เราต้องการที่จะทำงานด้วยนะครับ user และ password ที่เราส่งไปให้ทาง MySQL Server นั้น นะครับ ตรวจสอบว่าเราสามารถที่จะเข้าไป connect เข้าไปสู่ยัง database ได้หรือไม่ด้วยการใช้คำสั่ง mysql connect นั่นเองนะครับ ตอนนั้นก็ใช้เงื่อนไข if ครับในการตรวจสอบว่าเราสามารถที่จะ connect นะครับหรือว่าเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลตามที่เราต้องการได้หรือไม่ กรณีที่เป็นจริงนะครับ ก็จะรายงานผลออกมาทางเว็บเบราว์เซอร์หรือหน้าเว็บเพจบอกว่า MySQL Connect Pass กรณีที่เป็นเท็จก็จะรายงานผลออกมาบอกว่า MySQL Connect Fail นั่นเองนะครับ ก่อนที่จะ exit ออกไป ในขั้นตอนนี้ครับเราก็จะทำการเขียน source code เพิ่มเติมนะครับ เพื่อที่จะทดสอบนะครับว่าสามารถที่จะ เรียกใช้งาน Database นะครับ ชื่อของ Database ที่เราต้องการได้หรือไม่นั่นเองนะครับ โดยในขั้นตอนที่แล้วเรามีการสร้างนะครับตัวแปร db นะครับสำหรับการเก็บชื่อของ Database ซึ่งเราก็มีการทดสอบในการสร้างฐานข้อมูลชื่อว่า test01 แล้วนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นชื่อของ Database test01 ก็ถูกเก็บไว้ในตัวแปร db นะครับ ในขั้นตอนนี้เราก็จะใช้คำสั่งนะครับ mysql select db นะครับ เพื่อที่จะเลือกทำงานกับฐานข้อมูล ก่อนที่จะดูผลลัพธ์ว่าเราสามารถที่จะเลือกทำงานกับฐานข้อมูลได้ถูกต้องหรือไม่นั่นเองครับทำการเขียน source code ดังนี้ ครับผมทำการเขียน source code นะครับจากบรรทัดที่ 15 ถึงบรรทัดที่ 20 นะครับก็เป็นการเลือกใช้งานนะครับก็คือคำสั่ง mysql select db นั่นเองนะครับ mysql select db ก็ต้องการเพียงแค่ string นะครับก็คือชื่อของ database นะครับชื่อของ database เราเก็บไว้ในตัวแปร string db นะครับก็คือ database test 01 นั่นเองที่เราต้องการที่จะเลือกมาทำงานนะครับ ผลลัพธ์ของการเลือกการ select database นะครับก็จะถูกเก็บไว้ในตัวแปรนะครับ ตัวแปรที่สร้างขึ้นมารองรับก็คือ select database นั่นเอง ก่อนที่เราจะนำเอาตัวแปร select database ตรงนี้นะครับ ที่เราจะนำเอาตัวแปร select database ตรงนี้นะครับ ไปใช้ในการทดสอบนะครับ โดยการใช้ if นั่นเองนะครับ เราก็จะใช้ if ในการทดสอบตัวแปร select database นะครับ ซึ่งได้จากการรันคำสั่งฟังก์ชัน mysql select database นะครับ กรณีที่ connect หรือว่าเลือกได้นะครับ กรณีที่สามารถเลือกทำงานกับฐานข้อมูลได้ก็จะแสดงข้อความออกไปยังเว็บเบราว์เซอร์บอกว่า mysql select database pass นะครับ กรณีที่เป็นเท็จนะครับ ก็คือจะทำงานหลัง else นั่นก็คือ จะแสดงข้อความบอกว่า mysql select database fail นั่นเองนะครับ ก็คือไม่สามารถที่จะเลือก database ได้ก่อนที่จะ exit ออกไปจากการเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลด้วยฟังก์ชัน exit นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราใช้เพียงแค่คำสั่ง mysql select db เพื่อที่จะเลือกทำงานกับ database นะครับ ในขั้นตอนที่ 2 ของการติดต่อกับฐานข้อมูลด้วย MySQL นะครับ ผมทำการ save source file นะครับ แล้วทำการเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ เราทดลองรันไฟล์ที่ชื่อว่า test mysql connect.php นะครับทำการ refresh นะครับ เราจะเห็นข้อความปรากฏขึ้นมาบอกว่า mysql select database pass นั่นคือสามารถที่จะทำการ connect ในส่วนของ MySQL database server นะครับ และสามารถที่จะทำการเลือกฐานข้อมูลที่จะทำงานด้วย ซึ่งอยู่บน Database Server MySQL ได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นครับเรามีการเรียนรู้คำสั่งนะครับในการทำงานกับ MySQL ก็คือการ connect เป็นลำดับแรกเพื่อที่จะเชื่อมต่อกับฐานข้อมูล MySQL database ต่อจากนั้นเราเลือกทำงานกับฐานข้อมูลนะครับ โดยการใช้คำสั่ง mysql select database นั่นเองนะครับสำหรับขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปเรียนรู้กระบวนการในการ query หรือว่าการที่เราจะเรียกข้อมูลออกมาจากฐานข้อมูลครับสำหรับขั้นตอนนี้ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ